พ่อจ๋า อ้าวมิวกี้มาหาพ่อทำไมมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรจ้ะหนูแค่คิดถึงพ่อก็เลยมาหา วันนี้หนูมาหาพ่อสามรอบแล้วนะลูกพ่อว่าหนูไม่ควรมาหาพ่อบ่อยนะทำไมหนูจะมาหาพ่อไม่ได้ละจ๊ะช่วงที่หนูมาหาพ่อก็ไม่ได้มีเรียนสักหน่อยพ่อเป็นแค่ภารโรงพ่อไม่อยากให้ลูกต้องอับอายคนอื่นที่มีพ่อแบบนี้ไม่ว่าพ่อจะเป็นอะไรหนูก็รักพ่อและภูมิใจในตัวพ่อที่สุดพ่อรู้แล้วว่าลูกสาวพ่อเป็นเด็กดีพ่อว่าหนูรีบไปเรียนเถอะพ่อจะได้ทำงานต่อ อะไรนะยายมิวกี้มีพ่อเป็นภารโรงเหรอก็ใช่นะสิฉันเห็นกับตาตัวเองเลยมิวกี้อ่ะเรียกภารโรงคนนั้นว่าพ่อหยีลูกภารโรงฉันไม่อยากคบกับยายมิวกี้เลยอ่ะจุจุมิวกี้มาแล้วพวกเธอคุยอะไรกันอยู่หรอเปล่าๆไม่มีอะไรแกแกเราไปซื้อขนมที่สหกรณ์กันเถอะป้าป้าฉันขอไปด้วยได้ไหมเออว่าแต่คนอย่างเธออ่ะมีเงินซื้อขนมกินด้วยหรอมีสิพ่อของฉันก็ให้เงินมาโรงเรียนเหมือนกันนะแกฉันว่าเราไม่ต้องไปซื้อขนมแล้วแหละฉันไม่หิวแล้วนั่นน่ะสิฉันก็หมดอารมณ์ไม่อยากกินขนมแล้วเหมือนกันแกเราไปห้องสมุดกันดีไหมแถวเนี้ยมันเหม็นสาบยังไงก็ไม่รู้พวกเธอจะไปห้องสมุดเหรอฉันว่าจะไปยืมหนังสืออยู่พอดีเลยถ้าอย่างนั้นฉันขอไปด้วยนะนี่มิวกี้เธอจะตามพวกฉันไปทุกหนทุกแห่งเลยหรือไงฮะคือว่าฉันไม่ต้องพูดแล้วแล้วก็ไม่ต้องตามพวกเรามาด้วยพวกฉันไม่อยากมีเพื่อนอย่างเธอ เฮ้ยเป็นอะไรเหรอลูกช่วงเนี้ยเพื่อนๆชอบทำตัวห่างเหินกับหนูไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรอย่าไปใส่ใจเลยนะลูกนะพ่อว่าเขาคงมีเหตุผลของเขาน่ะจ้าพ่อถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวไปเรียนก่อนนะจ๊ะอ่านักเรียนครูจะให้ทำรายงานกลุ่มนะคะจับกลุ่มกันกลุ่มละสามคนเดี๋ยวนี้เลยค่ะเฮ้ยกลุ่มเราขาดอีกหนึ่งคนน่ะทำไงดีมีใครจะอยู่กลุ่มกับพวกเราหรือเปล่าพวกเธอฉันขออยู่ด้วยได้ไหมฉันยังไม่มีกลุ่มเลยคงไม่ได้หรอกอ่ะมิวกี้ขอโทษทีนะช่วงเนี้ยพวกเธอเป็นอะไรกันน่ะทำไมดูรังเกียจฉันจังไม่มีอะไรหรอกมิวกี้แต่ว่าพวกเราคงให้เธออยู่กลุ่มด้วยไม่ได้จริงๆฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆบอกฉันมาเถอะถ้าฉันทำตัวไม่ดีฉันจะได้ปรับปรุงตัวบอกก็ได้ที่พวกฉันไม่อยากคบกับเธอก็เพราะว่าเธออ่ะเป็นลูกภารโรงนะสิเป็นลูกภารโรงแล้วไงมันผิดตรงไหนพ่อของฉันทำอาชีพที่สุจริตไม่ได้ไปคดโกงใครสักหน่อยแต่อาชีพของพ่อเธอไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีคนไม่เรียนหนังสือก็ยังทำอาชีพนี้ได้พวกเธอหยุดดูถูกพ่อของฉันเดี๋ยวนี้นะหยุดได้แล้วจ้ะนักเรียนครูได้ยินพวกเธอทะเลาะกันอดเข้ามาแทรกไม่ได้เลยจริงๆครูขอถามพวกเธอสองคนว่าการเป็นภารโรงมันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอใช่ค่ะคุณครูดูสกปรกแล้วก็ไม่มีการศึกษา หนูเห็นด้วย เป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติ แล้วพ่อแม่ของพวกเธอสองคนน่ะ ดีนักหรอ ทำอาชีพอะไรถึงสั่งสอนลูกให้เป็นคนชอบดูถูกคนอื่น ไม่ให้เกียรติคนอื่นแบบนี้ ถึงพ่อของมิวกี้จะเป็นภารโรง แต่ดูสิเขาสั่งสอนลูกได้ดีแค่ไหน มิวกี้เป็นเด็กเรียบร้อย มารยาทดี แถมยังเรียนหนังสือเก่ง พวกเธอสามารถทำได้อย่างลูกภารโรงหรือเปล่าล่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าเที่ยวดูถูกคนอื่นค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็มีเกียรติทั้งนั้น ขอแค่เป็นอาชีพที่สุจริตก็พอ เชื่อมั่นในตัวพ่อของเธอเข้าไว้นะ ค่ะคุณครู ฮ่าเปิดตู้เสื้อผ้าออกมาก็ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่เลย ทำไงได้อะเนาะ ก็เราไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่นี่นา แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มีอะไรก็ใส่ๆไปเถอะ ดีนะที่เรายังมีเสื้อตัวเนี้ย เพิ่งซักไปไม่กี่ชั่วโมงก็แห้งพอดี งั้นเราก็คงต้องใส่เสื้อตัวนี้แหละไปหาเพื่อนตามเคย อุ๊ย สายแล้วถ้าอย่างนั้นเรารีบไปดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนรอ นี่แก แกว่าวันนี้มิวกี้จะใส่เสื้อตัวไหนมา จะชุดไหนอีกล่ะ ก็เสื้อสีขาวตัวเดิมของนางนั่นแหละ คนอะไรก็ไม่รู้ใส่แต่เสื้อผ้าชุดเดิมทุกวัน อย่างกับมีเสื้ออยู่ตัวเดียวแน่ ฉันก็ว่าแหละ เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ ไม่อยากเป็นเพื่อนกับมิวกี้เลย ฉันอยากรู้จังเลยว่ามิวกี้จะอายไหมเนี่ย ที่วันๆใส่แต่เสื้อตัวเดิม พวกเธอ ดูสิ พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย ฉันว่าแล้วมิวกี้ต้องใส่เสื้อตัวนั้นเหมือนเดิม ทำไมพวกเธอต้องมองฉันแปลกๆ ฉันมีอะไรผิดปกติหรอ เราบอกมิวกี้ให้รู้ตัวดีไหมอะถ้าพูดไปเกิดมิวกี้เสียใจขึ้นมาล่ะจะทำยังไง พวกเธอคุยอะไรกันน่ะ ฉันขอคุยด้วยหน่อยสิ ทำไมต้องแอบคุยกันอยู่สองคน พวกเธอทำเหมือนฉันไม่ใช่เพื่อนเลยอะคือพวกเราไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีอะมิวกี้ พูดมาเถอะฉันพร้อมรับฟัง แน่ใจนะว่าถ้าพวกฉันพูดไปแล้วเธอจะรับได้ แน่ใจสิ คือพวกเราอ่ะไม่ชอบเธอเลยอ่ะ เราก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอด้วย ทำไมหรอ ฉันทำอะไรไม่ดีตรงไหนบอกฉันได้นะ ก็เธออ่ะมาเจอพวกเราทีไรก็ใส่แต่เสื้อตัวเนี้ยตัวเดิม ฉันถามจริง เธอไม่คิดจะใส่เสื้อตัวใหม่บ้างหรอ เธอรู้ไหมมิวกี้ว่าพวกเราอายแทนเธอมากเลย ที่เวลาไปไหนมาไหนคนถามเธอว่า อ้าวใส่เสื้อผ้าตัวเดิมอีกแล้วหรอ ฉันถามจริงๆนะ เวลามีคนมาถามแบบเนี้ยเขาไม่อายบ้างหรอ ฉันอายไม่ได้หรอกว่าฉันมีเสื้อตัวเนี้ยแค่ตัวเดียว ซักเสร็จฉันก็ตากให้แห้งแล้วก็เอามาใส่ใหม่ นี่เธอพูดจริงๆหรอมิวกี้ จริงสิ บ้านฉันไม่มีเงินนะ มีอะไรให้ใส่ก็ต้องใส่ไป มีเสื้อตัวเนี้ยแค่ตัวเดียวก็ดีแค่ไหนแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็น่าสงสารมิวกี้มากเลยนะ นั่นสิ ฉันรู้สึกผิดเลยอะที่ไปรังเกียจมิวกี้ ไม่เป็นไรนะพวกเธออย่าโทษตัวเองเลย พวกเราขอโทษเธอจริงๆนะมิวกี้ ไม่เป็นไรจ้าก็พวกเธอไม่รู้นี่นา คนไม่รู้คือคนไม่ผิดนะ ดีแล้วที่พวกเธอสงสัยแล้วกล้าถาม นี่มิวกี้บ้านฉันมีเสื้อผ้าหลายตัวเลย เดี๋ยวจะแบ่งให้เธอไปใส่ด้วยนะ ฉันก็ด้วย ขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะ